สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook แบบปลอดภัย ไม่ใช้รหัสผ่าน ไปลองทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้า Google ค้นหาคำว่า www.tumhai-th.com สะกดแบบนี้ค่ะ www.tumhai-th.com กดค้นหาแล้วเข้าหน้าเว็บไซต์ทำให้-th.com ได้เลย พอถึงหน้าเว็บไซต์ให้กดคำว่าสมัครใช้งานตรงด้านบน กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องเพื่อทำการสมัครใช้งาน ข้อมูลนะคะจะมีชื่อผู้ใช้เราสามารถตั้งเองได้เลย ใส่อีเมลของเรา ตั้งค่ารหัสผ่านให้เป็นตัวเลข 8 ตัว พอกรอกทุกช่องแล้วนะคะ ให้กดคำว่า ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดสมัครใช้งานตรงด้านล่างเพื่อไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเติมเงินเข้าระบบกันนะคะ วิธีการเติมเงินเข้าระบบ ให้กดคำว่าเติมเงินตรงด้านซ้ายมือ จากนั้นแอดไลน์ไปที่ LINE แอดทำให้มีตัวแอดข้างหน้าแบบนี้นะคะ หรือสามารถคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแอดไลน์และทักหาแอดมินเพื่อเติมเงินค่ะ ให้เรากดคำว่าเพิ่มเพื่อนหรือสัญลักษณ์ตรงนี้ จากนั้นกดคำว่าค้นหาเพื่อนแล้วนำ ID Line เมื่อสักครู่มาใส่ ID Line นะคะจะเป็นตัวแอดแล้วตามด้วย TUMHAI แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นกดค้นหาแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปที่ Line นี้ Line นี้นะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบค่ะ เราสามารถทักไปหาได้เลยว่าเราต้องการเติมเงิน แอดมินจะตอบกลับมาพร้อมกับส่งช่องทางการเติมเงินเข้าเว็บไซต์มาให้ เราสามารถชำระเงินได้ตามช่องทางที่สะดวกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ส่งเป็นสลิปหลักฐานการโอนเงิน และส่งเป็นชื่อ user ให้กับแอดมิน แอดมินจะทำการเติมเงินให้เราสามารถเช็คยอดเงินได้ในหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปจะถึงขั้นตอนการสั่งซื้อนะคะ ให้เราเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ ดูหัวข้อหมวดหมู่ แล้วกดคำว่า Facebook ค่ะ ต่อไปนะคะดูหัวข้อบริการแล้วกดคำว่าเพิ่มติดตาม Facebook ส่วนตัว จากนั้นค่ะนำลิงก์โปรไฟล์ Facebook ที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามมาใส่ ใส่จำนวนกดส่ง แค่นี้เลยค่ะทุกคนวิธีการง่ายมาก เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเช็คยอดกันว่ายอดขึ้นจริงไหม ให้เข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราค่ะ ดูก่อนว่าเริ่มต้นมีผู้ติดตามเท่าไหร่ สักพักหนึ่งให้เรากด refresh พอ refresh แล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยค่ะ ว่ายอดผู้ติดตาม Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงด้วย ถ้าใครสนใจอยากได้ยอดผู้ติดตาม Facebook แบบนี้เข้าไปสั่งได้ที่ www.tumhai-th.com แบบนี้เลยนะคะทุกคนสะกดตามนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ด้วยนะคะ